สวัสดีครับผมช่างบอยร้านลุงพจน์เฟอร์นิเจอร์ไม้เก่าครับคลิปนี้นะผมจะพามาส่งงานนะบ้านทรงโมเดิร์นนะครับขนาดอยู่ที่3x4นะครับซึ่งหลังนี้มีห้องน้ำในตัวนะครับซึ่งหลังนี้นี่มาส่งที่ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ โดยวิว สวยมากๆครับ เป็นบ้านริมเขาเลยนะครับ นี่ครับติดเขาเลยครับพื้นที่ตรงนี้นี่ เขาจะปลูกข้าวโพดกันนะครับช่วงนี้เป็นช่วงเก็บเกี่ยวแล้วนะครับนี่ครับบรรยากาศดีมากครับซึ่งวันนี้ครับผมวันฝนพรำครับ วันที่ 7นะครับพฤศจิกายนนะครับพายุเข้านะครับ ตอนนี้อากาศครึ้มทั้งวันเลยครับก็มารีวิวแบบเปียกๆให้ FC ได้ชมกันครับผมไปชมใกล้ๆกันเลยครับ ซึ่งขนาดของบ้านหลังนี้เนาะ หน้ากว้างเนี่ยหน้ากว้างด้านนี้4 เมตรนะครับแล้วก็ด้านนี้ลึกลงไปด้านหลังนี้3 เมตรครับแบ่งเป็นตัวห้อง2 เมตร 80แล้วก็ตัวห้องน้ำนี่เมตรยี่นะครับด้านหน้าครับเป็นบันไดขั้นเดียวตัวนี้มีประตูหลัง ครับมีประตูหลังให้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ครับพี่เขาเอาของเอาอะไรมาเข้าในบ้านเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้พี่เขาสั่งออนไลน์นะครับหลังนี้ ครับสั่งออนไลน์ครับเชื่อใจช่างบอยนะครับผม ครับก็ ทางเข้านะ แคบมากๆครับ ครับดูครับผมสวยงามมากๆครับโอ้โห วิวด้านหลังนี่วิวหลักล้านเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ครับโครงสร้างนะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นเหล็กมิล8ครับถักให้ทีๆเลยนะครับหลังนี้ลูกค้าเลือกสีเองนะครับ ออกแบบสีเองนะครับผมนี่ครับโครงสร้าง ทีๆเลยครับ นี่แข็งแรง ครับ เดี๋ยวไปชมด้านหลังกัน ครับเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันนะครับ ซึ่งหลังนี้นี่พี่เขาให้ต่อท่อให้เรียบร้อยเลยนะครับ นี่เดี๋ยว อันนี้ด้านหลังนะอันนี้ด้านหลังจะมีบันไดให้ด้วยนะพอดีพี่เขาจะต่อเติมก็เลยยังไม่ให้ผมใส่บันได คือผมมีบันไดมาให้อยู่แล้วนี่ครับครับซึ่งหลังนี้นี่มีมุ้งลวดมีอะไรให้เรียบร้อยหมดนะครับมีระบบไฟ ให้เรียบร้อยนะครับมีตู้คอน sumer ให้นะครับ หลังนี้ครับ นี้ครับ ก็ตรงนี้นะจะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ครับกระเบื้องสวยๆเลย ครับกระเบื้องพี่เขาเลือกเองนะครับพี่เขาเลือกสีเองครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นครับอันนี้พี่เขาให้ซื้อมาติดตั้งให้นะครับ เขาบริการให้ไปนะครับหลังนี้ ครับนี่ดูครับผมหลังคาบุพิวโฟมให้เรียบร้อยนะครับ สวยๆเลยครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะเพราะว่ารีวิวนานไม่ได้ครับฝนตกนะครับ ครับก็เลยอยากเก็บบรรยากาศมาฝาก FC ได้ชมกันนะครับ นี่ครับผมอิจฉาเจ้าของบ้านครับ เป็นบ้านพักตากอากาศครับผมเพราะตอนนี้เดี๋ยวพี่เขาจะต่อเติมเป็นครัวเป็นอะไรอีกนะครับผม ครับเพราะว่าปกติพี่เขานี่อยู่ที่กรุงเทพนะครับ โอเคครับผม ก็ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ FC ท่านใดครับอยากได้บ้านสวยๆแบบนี้ หรือ เป็นทรงอื่นนะครับ ก็สามารถติดต่อหาช่างบอยได้เลยครับที่เบอร์ 0897446209 ได้เลยนะครับ ซึ่งสามารถ แอดไลน์ได้เลยครับเบอร์นี้ โอเคครับผม ขอบพระคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ